สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้อีกหนึ่งแลนด์มาร์คและก็สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับที่อำเภอสิรินธร อุบลราชธานีครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศบอกเลยว่าครับ อยากให้มาลองสัมผัสดูครับนี่กับโอโซนถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวแล้วก็แลนด์มาร์คที่สวยงามมากนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาติดตั้งระบบเสียงตามสายแล้วก็ระบบเสียงที่ แพพี่จอนนี่นะครับวันนี้ ก็เลยได้มีโอกาส นำมาฝากนะครับวันนี้ นี่กำลังลองติดตั้งระบบเสียงตามสายครับวันนี้ครับ สวยงามจริงๆครับสวยงามมากครับ นี่พื้นที่ติดริมแม่น้ำนี่ครับนี่ครับนี่ริมแม่น้ำล่องแพเสร็จก็มาพักผ่อนกับห้องพักแบบโอ้โหบอกว่า ได้บรรยากาศสวยงามมากครับวันนี้ ทางร้านเราก็น่าจะจองแล้ววันนี้ทั้งหมด นะครับจองหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพนักงานก็จะพาที่นี่นะครับ นี่ได้ฟิลมากครับ ตื่นเช้านั่งจิบกาแฟอากาศเย็นสบายครับนี่ต้นไม้บรรยากาศริมน้ำนะครับ เนี่ยวันนี้ โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศจะให้มาดูถึงความรู้สึกของ อ่า พื้นที่อีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีโอกาสก็แวะมานะครับอากาศดีครับผมว่าติดตั้งเครื่องเสียงยังรู้สึกว่า เหมือนยังอยู่ที่โซนเหนือโซน ที่ริมแม่น้ำกาญจนบุรีประมาณนั้นนะ ได้ฟิลมากครับนี่กำลังติดตั้งครับพนักงานเรากำลังติดตั้งระบบ เสียงตามสายนะครับ นี่ครับกำลังติดตั้งตอนนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็แพก็ติดทั้งหมดสามแพ ระบบเสียงนะครับทั้งหมดนี่ครับ สามแพหนึ่งระบบเสียงตามสายครับ ยังไม่ได้มีโอกาสเดินไปที่ตรงจุดนั้นนะครับ แต่ว่าพื้นที่ลานจอดรถกว้างขวางครับ อยู่ที่ ติดกับ ลำโดมน้อยนะครับที่เขื่อนสิรินธร นะครับ ที่อำเภอสิรินธรครับนี่อำเภอสิรินธร นี่ครับ อีกหนึ่งจุดครับของพี่จอนนี่นะครับ อากาศโอ้เย็นครับเย็นสบาย ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้าองศานะครับตอนนี้ อากาศตอนนี้ประมาณยี่สิบห้าองศานะครับ ตอนนี้ก็เป็นริมแม่น้ำนะครับ โอ้ถ้ามากางเต็นท์นี่เหมาะเลยครับถ้าอากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับ เนี่ย แต่บรรยากาศต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆครับนี่ครับ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเรากำลังติดตั้งระบบเสียงตามสายนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งชั้นแล้วเหลือชั้นบนแล้วก็ติดตามจุดต่างๆนะวันนี้ นี่ครับอ่ะขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับมีโอกาสก็แวะมาครับที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อากาศเย็นครับเย็นมากครับตอนนี้ ติดริมแม่น้ำเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครับ เอานำมาฝากนะครับถือว่าหลายท่านที่อยากมาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็แวะมานะครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่บอกว่าอากาศดีมากครับแล้วก็เย็นสบาย นะครับล่องแพเสร็จก็พักผ่อนเป็น อ่าหรือว่าเป็นสมาชิกเป็นกลุ่มๆหรือว่ามาเป็นกลุ่มคณะก็นี่ครับ ห้องพักมีสถานที่โอ้โหเนี่ยครับชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยครับ นั่งสนทนาคุยกันพักผ่อนนะวันนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งระบบเสียงกันต่อนะครับ เดี๋ยวติดตั้งระบบเสียงตามสายครับ กับตู้หกนิ้วนะครับวันนี้ โอ้โห